ที่อียิปต์กำลังเกิดเรื่องใหญ่ขึ้นนะครับทุกผู้ชมฮะหลังจากศาลอียิปต์นั้นตัดสินคดีอดีตประธานาธิบดีฮอสนี่ มูบารัค แทนที่จะประหารชีวิตนั้นตัดสินจำคุกตลอดชีวิต และก็ไม่ใช่ข้อหาคอร์รัปชัน คือศาลเนี่ยสั่งปล่อยลูกชายสองคนของมูบารัครวมถึงมูบารัคในคดีคอร์รัปชัน แต่ลงโทษจำคุกตลอดชีวิต อดีตประธานาธิบดีฮอสนี่ มูบารัคนะฮะ ผลก็เลยทำให้ประชาชนเนี่ยไม่พอใจฮะ
ใช่
แล้วก็ออกมาชุมนุม ทั้งฝ่ายสนับสนุนและฝ่ายต่อต้านคือสนับสนุนก็มี
อืม
ต่อต้านก็มี
ครับ
ทำให้เกิดการชุมนุมประท้วงในหลายจุดของไคโร ชาวอียิปต์หลายพันคนชุมนุมตามจุดต่างๆในไคโรต่อเนื่องตั้งแต่เมื่อวานจนถึงขณะนี้แสดงความไม่พอใจผลคดีของฮอสนี มูบารัคที่ถูกโค่นอำนาจ จากการลุกฮือของประชาชนเมื่อปีที่แล้ว ที่จัตุรัสทาเรียเนี่ยคุณภาสิทธิ์
ใช่ครับก็เลยออกมาแสดงความไม่พอใจกันนะครับคือชาวอียิปต์จำนวนมากรู้สึกว่าไม่เพียงพอสิ่งที่มูบารัคได้กระทำกับประชาชนไว้อยากให้เป็นการตัดสินประหารชีวิตมากกว่าที่จะเป็นการจำคุกตลอดชีวิตครับ
นี่แหละฮะ เดี๋ยวตามกันดูนะครับท่านผู้ชมว่าจะลุกลามไปถึงไหนเนี่ยนะฮะ โอ้คือฮอสนี่ มูบารัคเองตอนที่เขาถูกนำตัวไปโรงพยาบาลของเรือนจำเนี่ยตอนที่อยู่ในฮอแสดงท่าทีขัดขืนด้วยนะ
ใช่ครับเหมือนกับว่าไม่อยากจะไปที่โรงพยาบาลแต่สุดท้ายเนี่ยพอฮอลงจอดก็ต้องเอาเจ้าหน้าที่มาคุมล็อกตัวไปเพราะเขามีอาการที่ป่วยอย่างรุนแรงด้วย
แต่อียิปต์ก็มาเกิดอะไรขึ้นเดี๋ยวเราตามกันดูนะฮะ